สิ่งที่สำคัญสำหรับมาตรฐาน 2-8 นะคะ เรื่องของการเฝ้าระวังโรคและภัยสุขภาพนั้น เป้าหมายสำคัญค่ะ เราอยากให้โรคและภัยสุขภาพนั้นควบคุมได้ และสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะ ทุกคนอยากจะให้เกิดการควบคุมโรคค่ะ step ของการพัฒนานั้นต้องเริ่มด้วยการวางแผนทรัพยากรต่างๆ เราต้องมีทีมในการทำงานเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรารู้สถานการณ์นะคะว่าเราต้องไปปฏิบัติการตอบสนองกับภาวะที่เกิดการระบาดได้อย่างไร นั่นคือมีทีมสอบสวนโรค มีการสืบค้นโรคนะคะ ซึ่งจะนำมาซึ่งข้อมูลนะคะ แบ็กกลับไปสื่อสารให้กับชุมชน อันนี้เป็นการวนลูปที่สำคัญมาก เราจะพบว่าเรื่องเฝ้าระวังโรคและภัยสุขภาพในสถานการณ์ที่ผ่านมา เกิดปรากฏการณ์สำคัญค่ะ ที่ชุมชนประชาชน อสม. เข้ามามีส่วนร่วมเป็นอย่างมาก นี่คือมิติใหม่ค่ะ ของมาตรฐานที่เราอยากเห็นและเกิดขึ้นจริงค่ะ เรามาเรียนรู้ประเด็นต่างๆ เหล่านี้ที่สถาบันบำราศนราดูรนะคะ
การเฝ้าระวังโรคของสถาบันบำราศนราดูรเป็นการเฝ้าระวังโรคเชิงรับในผู้ป่วยที่มารับบริการที่โรงพยาบาล จะเน้นในเรื่องของโรคติดต่อ โรคติดเชื้อ แล้วก็โรคติดต่ออันตราย ซึ่งในภาวะปกตินะคะ เจ้าหน้าที่งานระบาดก็จะดำเนินการเฝ้าระวังสอบสวน แล้วก็รายงานโรคให้กับหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องเป็นรายสัปดาห์ ยกเว้นในกรณีของบางโรค เช่นโรคไข้เลือดออกจะมีการรายงานโรคภายใน 24 ชั่วโมง เพื่อให้ทางพื้นที่สามารถลงควบคุมโรคได้ทันเวลาค่ะ โรงพยาบาลยังให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังโรคในบุคลากรด้วยค่ะ หากพบว่ามีบุคลากรในสถาบันป่วยตั้งแต่ 2 รายขึ้นไป หัวหน้างานจะดำเนินการแจ้งต่อเจ้าหน้าที่งานระบาดวิทยา หรือเจ้าหน้าที่งานป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อในโรงพยาบาล หรืองาน IC ให้ทราบ แล้วก็เจ้าหน้าที่งานระบาดวิทยาก็จะดำเนินการลงสอบสวนโรคเพื่อหาสาเหตุ แล้วก็วิเคราะห์ความเชื่อมโยงว่ามีการติดต่อกันภายในหน่วยงานหรือไม่ แต่กรณีที่เป็นโรคติดต่อทั่วไป หากมีการพบผู้ป่วยตั้งแต่ 3 รายขึ้นไปที่มีความเชื่อมโยงกัน เราจะถือว่ามีการระบาดของโรคเกิดขึ้นค่ะ จะต้องแจ้งต่อหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องภายใน 24 ชั่วโมง แต่หากเป็นโรคติดต่ออันตราย หรือโรคติดต่ออุบัติใหม่ ก็คือโรคที่เราไม่เคยพบมาก่อน หากเราเจอผู้ป่วยยืนยันแค่เพียงรายเดียว เราก็ถือว่ามีการระบาดของโรคเกิดขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ก็จะต้องดำเนินการแจ้งต่อหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องภายใน 3 ชั่วโมง
เรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารก็คือต้องแบ่งออกเป็นสื่อสารภายในแล้วก็สื่อสารภายนอก การสื่อสารภายในเราก็มีประชุมในเรื่องของ EOC เรามีพวกกลุ่ม LINE กลุ่มของแต่ละหน่วยงานอยู่แล้ว เราก็จะสื่อสารกันอันนั้นก็อาจจะเร็วกว่า แล้วก็ค่อยมีคำสั่งตามลงมา ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารภายนอก อันนี้หมายถึงทั้งผู้รับบริการแล้วก็บุคคลทั่วๆไปค่ะ เราก็จะมีประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเสียงตามสาย หรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับแผ่นพับ แล้วก็ถึงแม้กับคุณพยาบาลเองนะคะ ก็ได้สื่อสารโดยตรงกับคนไข้ นอกจากนั้นเพื่อให้เป็นวงที่กว้างขึ้น เราก็จะใช้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารผ่านทางพวกในกลุ่มของ Facebook หรือว่าทางเว็บไซต์นะคะ เพื่อทำให้ข้อมูลของเราสามารถกระจายแล้วก็สื่อสารได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็มีการจัดเหมือนคล้ายๆ เป็นการประชุมร่วมกันระหว่างแพทย์ หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆ เพื่ออัปเดตข้อมูลเวลาที่มันมีข้อมูลที่เปลี่ยนไป เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีข้อมูลใหม่ๆ เข้ามาเพื่อในช่วยในเรื่องการดูแลคนไข้ได้สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
กลุ่มงานแนะแนวทางการแพทย์และจิตสังคมนะคะ เป็นหนึ่งในทีมของคณะทำงานสื่อสารความเสี่ยงเรื่องโรคและภัยสุขภาพ ของสถาบันร่วมกับหน่วยงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ ทีมสื่อสารประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาจะมีการเฝ้าระวังข่าวทางช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เว็บไซต์ หรือว่า LINE ของสถาบันก็ตามนะคะ แล้วนำข้อมูลเข้าสู่คณะทำงานสื่อสารความเสี่ยง เพื่อนำข้อมูลเนี่ยมาพิจารณาว่ามีประเด็นไหนที่ต้องนำมาซึ่งการวางแผนเรื่องการสื่อสารนะคะ